ซิสคอนกับกลุ่มแชทต่างมิติ สองพันสองร้อยหนึ่งถึงสองพันสองร้อยห้า บทที่ สองพันสองร้อยหนึ่งร้อย โลก หลายปีผ่านไปและความสงบสุขก็มาถึงโดยเฉพาะหลังจากที่การผลิตของซาเวเจสที่ตั้งอยู่ในอวกาศถูกทำลาย ในโลกของร้อยฮารุใช้ชีวิตอย่างสงบสุขกับชาลอตและผู้หญิงคนอื่นๆของเขา การหายตัวไปของเหล่าซาเวจไม่ได้หมายความว่าเหล่าสเลเยอร์จะสูญเสียหน้าที่ไป พวกเขายังคงดำรงอยู่เพื่อปกป้องโลก แม้จะคิดว่าเหล่าซาเวจอาจปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งในอนาคต แต่ณตอนนี้การผลิตของเหล่าซาเวจถูกทำลายลงแล้ว เหล่าสเลเยอร์ก็ยังคงดำรงอยู่เพื่อต่อสู้กับเหล่าสเลเยอร์คนอื่นๆที่ใช้พลังในทางที่ผิด และเพื่อปกป้องประเทศต่างๆทั่วโลก ขณะนี้การส่องสว่างของสนามกีฬาสถานที่จัดการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศได้เปลี่ยนไปแล้ว เสียงโห่ร้องดังกึกก้องไปทั่วสนามด้วยความจุเต็มแล้ว ประมาณ สามหมื่น เสียงเชียร์ ฮารุอยู่กับภรรยาคนหนึ่งของเขา ลิดดี้ สไตเบิร์ก ซึ่งกลายมาเป็นประธานของลิตเติ้ลการ์เด้น หลายปีผ่านไป แต่ลิดดี้ยังคงแสดงท่าทีเคร่งครัดเช่นเคย แต่เมื่อใดก็ตามที่พวกเขาอยู่ด้วยกัน เธอจะแสดงท่าทีเหมือนเด็กผู้หญิงเสมอ ลิดดี้หน้าแดงและอ้อนวอน เลอย่าทำอย่างนี้ที่นี่เลยคนเยอะเหลือเกิน ในฐานะประธานของลิตเติ้ลการ์เด้น เธอจำเป็นต้องไปแข่งขันรอบชิงชนะเลิศของการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ระดับโลก ที่นี่มันน่าตื่นเต้นกว่าไหมลิดดี้ฮารุมองไปที่ฝูงชนแล้ว พูดว่ามีคนสามหมื่นคนในที่แห่งนี้ และไม่มีใครคาดคิดว่าประธานที่เคารพของพวกเขาจะทำอะไรที่หยาบคายเช่นนี้ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ที่รัก ลิดดี้เริ่มหายใจแรงขึ้นผิวสีแทนของเธอแดงก่ำเมื่อถูกสามีแกล้ง แต่แล้วเธอก็เห็นสามีหยุดพูดทำให้เธองุนงงที่รัก มีคนกำลังมา ฮารุกระซิบ ลิดดี้รีบยืดหลังตรง และเปลี่ยนสีหน้าเป็นสีหน้าเคร่งขรึม ตามปกติ แต่อารมณ์ของเธอกลับไม่ดีนักเมื่อเวลาที่เธออยู่กับสามีถูกรบกวน และเมื่อประตูถูกเปิดออกอย่างกระทันหัน แม่ พ่อ ท่าทางของลิดดี้อ่อนลงอย่างรวดเร็ว เมื่อเธอได้ยินเสียงร้องไห้ของเด็กหญิงตัวน้อยคนนี้ ซาร่า ซาร่า คาซุกาโน สไตเบิร์ก เป็นลูกสาวของฮารุ และลิดดี้เธอมีผิวสีแทนเหมือนแม่ และผมสีเงินงดงามเหมือนแม่ถึงอย่างนั้น เธอก็ยังร่าเริงสดใสกว่า และชอบเล่นสนุกในสวนเล็กๆอยู่เสมอ ถึงอย่างนั้นซาร่าก็ไม่ได้กระโดดเข้าไปกอดแม่ แต่กลับกระโดดเข้าไปกอดไหล่พ่อแทน ฮารุโตเป็นสาวแล้ว ฮารุอุ้มลูกสาวขึ้นมาวางบนตักอย่าดื้อสิอนาคตแต่งงานไม่ได้จะทำยังไง งั้นฉันจะแต่งงานกับพ่อ ซาร่าร้องด้วยน้ำเสียงเด็กๆขณะกอดพ่อแน่น ฮารุและลิดดี้มองหน้ากันอย่างหมดหนทางแล้วคุณมาทำอะไรที่นี่ล่ะ ไม่ได้อยู่กับชาลอตเหรอ ลิดดี้ถามอย่างสงสัย ชาลอตแม่บอกว่าหนูเล่นอะไรสนุกๆน่ะ ซาร่าทำปากยื่นและบ่นไม่ยุติธรรมเลย หนูก็อยากร่วมเล่นด้วยเหมือนกัน ฮารุคิดว่าเขาอาจต้องลงโทษชาลอตคืนนี้ ลิดดี้อยากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่แล้วเธอก็ถอนหายใจออกมา เธอจึงนั่งลงข้างๆสามีและลูกสาวแล้วพูดว่า โอเค อย่าสร้างปัญหาเลย เพราะฉันต้องไปอวยพรสำหรับรอบชิงชนะเลิศของทัวร์นาเมนต์ โอเค ซาร่าพูดอย่างร่าเริง แต่แล้วเธอก็ถามว่ารอบชิงชนะเลิศคือการแข่งระหว่างโทโมยะนี่กับอัลเบิร์ตนี่ใช่ไหม โทโมยะเป็นลูกของฮารุกับคาเรนคิซารางิ และในทางกลับกันอัลเบิร์ตก็เป็นลูกของฮารุกับแคลร์ฮาวี ฮารุไม่ลังเลที่จะมีลูกเพราะเขารักพวกเขา แต่ด้วยจำนวนผู้หญิงที่เขามีอยู่ เขาจึงมักจำกัดจำนวนลูกไว้เพียงหนึ่งหรือสองคน ใช่ ฮารุพยักหน้าและถามว่าคุณจะไปเชียร์ใครล่ะ อืม ซาร่าพนมมือและแสดงสีหน้าลำบากใจ เพราะไม่แน่ใจว่าควรให้กำลังใจใครดี ว่าแต่ใครจะชนะครับคุณพ่อ ลิดดี้ก็มองไปที่สามีของเธอเช่นกัน สงสัยว่าใครจะชนะ เราแค่ดูกันเฉยๆได้ไหม เพราะเราจะได้รู้ว่าใครจะชนะได้ง่ายๆ ฮารุพูดอย่างเรียบง่าย ทั้งพ่อและลูกสาวมองหน้ากันแล้ว พยักหน้าครุ่นคิดส่วนลูกๆของเขา ลูกสาวของเขาไม่มีทางโง่หรอก และเธอก็ฉลาด พอที่จะพยายามล่อลวงเขา เพื่อขอความช่วยเหลือจากเขาได้มากมาย ฮารุตบหัวลูกสาวแล้วพูดว่าเธอฉลาดนะ แต่อย่าเล่นกับพ่อล่ะ ซาร่าแลบลิ้นใส่ฮารุอย่างน่ารัก แล้วกอดแม่แล้วถามด้วยน้ำเสียงน่ารัก แม่คะ พ่อกำลังรังแกหนูอยู่ ลิดดี้มองดูลูกสาวของเธออย่างหมดหนทาง เพราะเธอก็ถูกฮารุกลั่นแกล้งเช่นกัน ดังนั้นเธอจึงไม่สามารถทำอะไรได้เลย ว่าแต่แม่พ่อหนูขอถามอะไรหน่อยได้ไหม ซาร่าถามพ่อแม่ของเธออย่างกระทันหันด้วยดวงตาที่คลอไปด้วยน้ำตา ราวกับแมวน่ารักที่อยากจะได้รับการเอาใจใส่จากเจ้านาย อะไรนะลิดดี้ขมวดคิ้ว เธอรู้ทันกลยุทธ์ของลูกสาวเธอจึงระแวงมาตลอด เธอไม่ได้ขอเสือมาเป็นสัตว์เลี้ยงมาก่อนเหรอ แล้วเธออยากได้อะไรอีก เป็ด ฮารุสงสัยว่าทำไมลูกสาวส่วนใหญ่ถึงดื้อรั้นมาตลอด มันอาจจะเกี่ยวข้องกับยีนของฉันก็ได้นะ เขาสงสัยว่าในอนาคตพวกเธอจะเกิดฮาเร็มแบบตรงกันข้ามหรือเปล่า แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาของเขา เพราะเขาไม่ใช่คนประเภทที่ชอบควบคุมลูกๆของตัวเองถึงอย่างนั้น เขาก็ยังต้องให้การศึกษาที่ถูกต้องแก่พวกเธอ เพราะความโง่เขลาเป็นสิ่งสุดท้ายที่เขาอยากให้พวกเธอเป็น ฉันอยากมีน้อง ซาร่าพูดพร้อมรอยยิ้มน่ารัก ลิดดี้อ้าปากกว้าง แต่ฮารุพยักหน้าโดยไม่ลังเลโอเค รอไว้ปีหน้าก็ได้ เดี๋ยวก็ได้เจอน้องแล้วใช่ไหม เอ๊ะ จริงเหรอ ซาร่ารู้สึกประหลาดใจ ใช่ฮารุพยักหน้าแล้วหันไปมองลิดดี้ด้วยรอยยิ้ม ทำให้เธอหน้าแดง แล้วเธออยากได้น้องชายหรือน้องสาวล่ะ น้องชาย ซาร่ายิ้มและพูดว่า ฉันอยากรังแกเขา ฮารุและซาร่า และแล้วในที่สุดก็ถึงเวลาที่ทั้งสองคนที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ระดับโลกก็มาถึงแล้ว ทันใดนั้นเสียงของ เอ็ม ซี ก็ดังไปทั่วสนาม ฮารุลูบหัวลูกสาวแล้วพูดว่า เอาล่ะ ใจเย็น ใจเย็น อย่าเพิ่งขยับไปไหนแม่ของเธอต้องทักทายหน่อย โอเค ซาร่าพูดอย่างเชื่อฟัง จากนั้นก็มองไปที่แม่ของเธอ ลิดดี้เม้มริมฝีปากและคิดว่าเธออาจต้องทำให้เขาแห้งในคืนนี้ เนื่องจากพวกเขาตัดสินใจที่จะให้ลูกสาวของพวกเขามีน้อง อย่างไรก็ตามลิดดี้สามารถทำแบบนั้นได้หรือไม่ อาจจะไม่ใช่ เพราะไม่ว่าพวกเธอจะอายุเท่าไรก็ตาม ก็ไม่มีผู้หญิงคนใดสามารถเอาชนะเขาในพื้นที่นั้นได้ ถึงแม้ว่าพวกเธอจะโจมตีเขาเป็นกลุ่มก็ตาม ฮารุซึ่งนั่งอยู่กับลิดดี้และลูกสาว สังเกตเห็นคาสึรางิ ฮายาโตะ เอมิเลีย กูเดนเบิร์ก และลูกๆอีกสองคนเขาเห็นว่าพวกเขาสังเกตเห็นเขา ขณะที่เขาโบกมือให้ ฮายาโตะโบกมืออย่างช่วยไม่ได้ และเอมิเลียก็แค่ผงถอยก่อนจะมองไปทางอื่น ว่าแต่คุณพ่อ ซาร่ากระซิบอืม คุณไม่ได้ทำอะไรแปลกๆกับป้าเอมิเลียใช่ไหม ซาร่าถามด้วยความอยากรู้ ฮารุมองไปที่ลูกสาวของเขาและคิดว่าเขาอาจต้องให้การศึกษาเธอเพิ่มเติมในอนาคต ตอนที่ สองพันสองร้อยสอง โลก มาฮูก้าหลายปีผ่านไปในโลกของมาฮูก้า และมีการเปลี่ยนแปลงมากมายเกิดขึ้นในสังคม โดยเฉพาะภาพลักษณ์ของนักมายากลในหมู่ผู้คน ยุคสมัยใหม่มาถึงแล้ว และบทบาทของนักมายากลก็เปลี่ยนไป นักมายากลไม่จำเป็นต้องถูกบังคับให้ใช้ชีวิตเป็นอาวุธมีชีวิตอีกต่อไป พวกเขาสามารถใช้ชีวิตแบบมนุษย์ธรรมดาได้ อย่างไรก็ตามกระบวนการนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย มีเรื่องต่างๆ มากมายที่เกิดขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แม้สงครามจะไม่เกิดขึ้น แต่มีแผนที่จะส่งนักเวทผู้ทรงพลังไปยังอวกาศ เพื่อไม่ให้รบกวนการครอบงำของผู้คนในโลก ชื่อของแผนนี้คือโครงการไดโอนีซึ่งเป็นโครงการระดับนานาชาติที่พยายามปรับเปลี่ยนสภาพดาวศุกร์โดยใช้เทคนิคเวทมนต์ ทัศยะซึ่งเป็นชาวราศีพฤษภเงิน และเป็นที่รู้จักในฐานะหนึ่งในนักเวทระดับยุทธศาสตร์ เป็นที่รู้จักและได้รับเชิญให้เข้าร่วมโครงการไดโอนี หากโปรเจกต์ไดโอนประสบความสำเร็จเอ็ดเวิร์ดคลาร์กชายผู้อยู่เบื้องหลังโครงการนี้ก็คงจะประสบความสำเร็จในการส่งนักเวทผู้ทรงพลังออกนอกโลกได้เช่นกัน อย่างไรก็ตามแผนนั้นล้มเหลวหลังจากที่ฮารุและทัศยะสร้างโปรเจกต์ที่ชื่อว่า อี เอส ซี เอ พี อี เอส โครงการ อี เอส ซี เอ พี อี เอส เป็นโครงการเวทมนต์ที่ไม่ใช่ทางทหาร ซึ่งวางแผนโดย ชิบะ ทัศยะ และโรคาคุ ฮารุกะ ชื่อย่อของคำว่า สกัดสารทั้งที่มีประโยชน์และเป็นอันตรายจากพื้นที่ชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก โดยใช้ไฟฟ้าที่ผลิตโดยเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสเตลล่า โครงการนี้มุ่งเข้าถึงสารต่างๆ จากส่วนลึกของทะเลในบริเวณชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก โดยใช้เตาหลอมสเตลล่า แต่ในอีกแง่หนึ่งโครงการนี้ยังถือเป็นวิธีการหลบหนี หรือปลดปล่อยสารเหล่านั้นอีกด้วย แผนของเอ็ดเวิร์ดคลาร์กล้มเหลว และเขาเสียชีวิตดังนั้น ฮารุจึงลืมเรื่องนั้นอย่างรวดเร็ว และเริ่มโครงการที่เขาวางแผนไว้กับทัศยทันที ปีที่ยากลำบากเหล่านั้นได้ผ่านไปแล้ว และครั้งนี้พวกเขากำลังจะต้อนรับผลแห่งการทำงานหนักของพวกเขา อย่างไรก็ตามในฐานะนักมายากลฮารุไม่ลืมสิ่งสำคัญอย่างหนึ่ง นั่นก็คือการก่อตั้งองค์กรเพื่อปกป้องสิทธิของนักมายากล บริษัทเมจิอัน บริษัทเมเจนเป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรที่มุ่งหวังที่จะปูทางให้ผู้คนในแวดวงมายากลได้มีส่วนร่วมในสังคม แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้มาตรฐานตามที่ได้กำหนดไว้ในอดีตก็ตาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาต้องการให้การฝึกอบรมงานที่ไม่เกี่ยวข้องกับการทหาร และสร้างโอกาสการทำงานที่ไม่เกี่ยวข้องกับการทหารให้กับนักมายากล ฮารุมีลูกอยู่ในโลกนี้และพวกเขาทั้งหมดเป็นนักมายากล ดังนั้นองค์กรนี้จึงมีความสำคัญ วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึงเวลาสำหรับการประกาศเปิดตัว Stellar Generator Incorporated ทัศยะและมิยุกิพักที่โรงแรม ซึ่งกำลังจะมีการประกาศเรื่องเครื่องกำเนิดดาวฤกษ์ แน่นอนว่าทั้งคู่ไม่ได้พักในห้องเดียวกัน เพราะยังไม่ได้แต่งงาน และด้วยพัฒนาการทางสังคมทำให้ไม่มีใครมีเพศสัมพันธ์ก่อน แต่งงาน ยกเว้นแค่คนเดียวแน่นอน ทัศยะและมิยุกิอาจจะเป็นพี่น้องกัน แต่สิ่งนี้จะไม่หยุดพวกเขาจากการอยู่ด้วยกัน อาจจะฮารุไม่ใช่คนโหดร้ายขนาดนั้น ดังนั้นเขาจึงไม่มีเจตนาที่จะทำลายความสัมพันธ์ระหว่างทัศยะกับมิยุกิ แต่ถ้าเขาจริงจังแล้วก็มิยุมิก็คองอ ในขณะที่กำลังรอการประกาศเริ่มต้น ทัศยะและมิยุกิก็กำลังรออยู่ในห้อง วี ไอ พี ผู้ชายคนนั้นมาไหม ทัศยะถาม ยังไม่ มิยุกิถอนหายใจ ทั้งสองคนมีสีหน้าหมดหนทางเมื่อนึกถึงชายคนหนึ่งที่พวกเขาพูดถึงก่อนหน้านี้ เพราะใครจะคาดคิดว่าเขาจะกลายมาเป็นลุงของพวกเขาอย่างกระทันหันเช่นนี้ พวกเขาหมดหนทางจนกระทั่งประตูห้องถูกเปิดออก ทัศยะนี่ มิยุกินี่ นานแล้วนะ เมื่อได้ยินเสียงเด็กๆนี้ ทัศยะและมิยุกิก็มองไปที่ร่างของลูกพี่ลูกน้องของพวกเขา เรนคุง มิยุกิทักทายลูกพี่ลูกน้องของเธอด้วยรอยยิ้ม และอยากจะกอดเขาสักครั้ง เรน ทัศยะก็พยักหน้าด้วยท่าทีอ่อนโยนเช่นกัน เรน คาซุกาโนะ คล้ายกับสมาชิกคนอื่นๆของตระกูลโยซุบะที่เปลี่ยนชื่อครอบครัวของพวกเขา เรนคาซุกาโนะเป็นบุตรคนแรกของฮารุและมายะเขาอายุเกือบห้าขวบและค่อนข้างเป็นเด็กแต่ ไอ คิว ของเขาสูงพอๆกับพ่อเขามีผมสีเงินเหมือนพ่อและความหล่อเหลาและความงามของพ่อและแม่ มิยุกิมั่นใจว่าถ้าเรนโตขึ้นผู้ชายคนนี้จะล่อลวงสาวๆในประเทศนี้เหมือนกับพ่อของเขา เรนพ่อของเธออยู่ไหนทัศยถามพลางเก็บความไม่พอใจเอาไว้นี่อาจเป็นเรื่องสำคัญแต่เขาก็คงจะโกหกถ้าไม่รู้สึกดีกับลูกพี่ลูกน้องของตัวเองท้ายที่สุดแล้วความผิดก็ตกอยู่ที่ฮารุที่ล่อลวงป้าของเขาแต่ตัวเขาและสมาชิกทุกคนในตระกูลก็ทำอะไรไม่ได้เพราะมายะประกาศแต่งงานกับฮารุซึ่งอายุน้อยกว่าเธอหลายสิบปีเธอก็ตั้งครรภ์ลูกของฮารุไปแล้ว ถ้าฮารุซื่อสัตย์ต่อป้าทัศยะคงไม่พูดอะไรมากนักแต่ไอสารเลวนั่นก็ทำให้ผู้หญิงคนอื่นๆท้องลูกของเขาด้วยทำให้เขาอยากจะดูเขาบ้างเขาอาจจะไม่มีความรู้สึกอะไรและสนใจแค่น้องสาวแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็สัมผัสได้ถึงความร้ายกาจของโลกเมื่อผู้ชายคนนี้ทำให้ผู้หญิงหลายคนรวมถึงป้าของเขาท้อง พ่อไม่มาหรอกท่านเลยบอกให้ฝากงานนี้ไว้กับท่านนะทัศยะเรนพูดอย่างเรียบง่ายพร้อมกับรอยยิ้มเด็กๆของเขา อะไรนะมิยุกิแสดงสีหน้าดุดันขึ้นและเธอถามว่าผู้ชายคนนั้นจริงจังเหรอเธอไม่คาดคิดว่าผู้ชายคนนั้นจะขาดงานสำคัญเช่นนี้ซึ่งทำให้เธอโกรธมาก มิยุกิอาจจะอ่อนโยนกับทัศยะและไม่สนใจใครนอกจากพี่ชายของเขาแต่เมื่อมาถึงฮารุเธอกลับควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ได้ซึ่งทำให้เธอสงสัยว่าทำไม มิยุกิเหลือบมองทัศยะและรู้ว่าทำไมเธอถึงรู้สึกเช่นนี้แต่ไม่มีทางที่เธอจะทิ้งพี่ชายของเธอได้ ทัศยะใจเย็นลงแต่ก็รู้สึกหงุดหงิดเช่นกันทำไมล่ะท้ายที่สุดแล้วนี่เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดและถึงแม้เขาจะไม่อยากยอมรับแต่สีหน้าของฮารุดูเหมาะสมกว่าเพราะความนิยมของฮารุนั้นสูงมากจนเสียงของเขาสามารถมีอิทธิพลต่อผู้คนมากมาย อืมเรนก็รู้ว่าบรรยากาศไม่ดีนักจึงรีบพูดออกไปว่าพ่อกำลังกล่อมแม่อยู่แม่กำลังจะให้น้องเขาเขาพูดเรื่องนี้ด้วยความดีใจเพราะเขาก็อยากเป็นน้องเหมือนกัน ทัศยะและมิยุกิมองหน้ากันสีหน้าของพวกเขาดูซับซ้อนพวกเขารู้ว่าป้าจะออกมาอย่างไม่ระวังไม่ได้โดยเฉพาะในงานใหญ่โตแบบนี้เพราะตัวตนของป้านั้นซับซ้อนทว่าการได้ยินฮารุกับป้าหยอกล้อกันแถมยังมีลูกอีกคนทำให้พวกเขารู้สึกสับสนขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก ไม่ต้องห่วงนะทัศยนี่มิยุกินี่พ่อไม่ได้มาเพราะเชื่อในตัวเธอหรอกแล้วฉันก็อยู่ที่นี่ด้วยใช่ไหมล่ะเรนยกกำปั้นสองข้างขึ้นแล้วพูดว่าขอให้เธอประสบความสำเร็จนะ ทัศยะและมิยุกิมองหน้ากันอย่างหมดหนทางแล้วพยักหน้าทว่าทั้งคู่ก็รู้ว่าไอ้สารเลวนั่นคงกำลังใช้เวลาไปกับการจีบผู้หญิงของตัวเองซึ่งทำให้พวกเขารู้สึกไร้หนทางไปเสียแล้วทว่าก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่รู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างป้ากับฮารุยังคงดีเหมือนเดิม หลังจากพูดจบทัศยะมิยุกิและเรนก็พูดคุยกันครู่หนึ่งพวกเขาก็เตรียมต้อนรับยุคใหม่ของนักเวทที่กำลังจะปรากฏตัวขึ้นในโลกนี้ บทที่ สองพันสองร้อยสาม โจมตีโลกโลหิตโลกได้ผ่านไปหลายปีแล้วและฮารุได้สร้างอาณาจักรที่ใหญ่ที่สุดในโลกนี้ อาณาเขตของเขากว้างขวางตั้งแต่เกาะอิโตกามิ ญี่ปุ่น รัสเซีย เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คาบสมุทรเกาหลี จีน ครึ่งหนึ่ง โอเชียเนีย และออสเตรเลีย มันอาจดูแปลกว่าทำไมอาณาเขตของเขาถึงได้กว้างใหญ่ขนาดนั้น แต่นั่นก็เพราะว่าเขาเป็นบอสตัวสุดท้ายในโลกนี้ เทพเทพยังคงมีอยู่ในโลกนี้ และต้องการที่จะครอบครองโลกนี้อีกครั้งเหมือนเช่นก่อน เทพเป็นเทพเจ้าที่มีพลังอำนาจมีพลังพิเศษและเทคโนโลยีที่สามารถทำลายอารยธรรมต่างๆได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นใครก็ตามพวกเขาก็พ่ายแพ้ต่อเหล่าเทพได้อย่างง่ายดายแสดงให้เห็นว่าพวกเขาแข็งแกร่งเพียงใด อย่างไรก็ตามต่อหน้าฮารุพวกมันเป็นเพียงกลุ่มมดเท่านั้น อย่างไรก็ตามฮารุไม่ได้ลบการมีอยู่ของพวกเขาออกไปทันที เนื่องจากไม่มีความจำเป็นที่เขาต้องทำเช่นนั้น โดยเฉพาะเมื่อพวกเขาไม่ได้โจมตีเกาะอิโตกามิด้วยซ้ำ พวกเขาต้องการโจมตีเกาะอิโตกามิ แต่ฮารุไล่พวกเขาออกไปดังนั้น พวกเขาจึงตัดสินใจทำลายอารยธรรมต่างๆที่พวกเขาพบ และเนื่องจากกลุ่มเทพไม่ได้โจมตีเกาะอิโตกามิ เขาจึงไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลย ฮารุไม่ใช่ฮีโร่และเขาก็ไม่สนใจที่จะเป็นฮีโร่ด้วย เมื่อเทวดาปรากฏตัวโลกก็เกิดความโกลาหลและทุกคนคิดว่าโลกจะแตกสลาย อย่างไรก็ตามเหล่าบุคคลชั้นสูงและคนทั้งโลกต่างรู้ดีว่ามีบุคคลหนึ่งที่สามารถปราบกลุ่มเทวะได้ และบุคคลผู้นี้คือคาซึงาโนะฮารุกะบรรพบุรุษลำดับที่สี่ในปัจจุบัน พวกเขาขอร้องให้เขากำจัดเทวะ แต่เขาไม่ยินยอมให้ฟรีๆ เพราะต้องการให้พวกเขามาเป็นข้ารับใช้ของเขา ตราบใดที่ประเทศเหล่านั้นยังเป็นข้ารับใช้ของเขา ฮารุก็จะปกป้องพวกเขา บางคนบ่นว่าบางคนมีสีหน้าลำบากใจ และบางคนก็เห็นด้วยโดยไม่ลังเล ฮารุไม่สนใจคนที่บ่นและคนที่ปฏิเสธเขา เนื่องจากไม่มีความจำเป็นที่เขาจะต้องทำอะไรเลย หากพวกเขาไม่เห็นด้วย เหล่าเทพก็หลีกเลี่ยงฮารุเช่นกัน เพราะรู้ว่าฮารุแข็งแกร่งเพียงใด เหล่าเทพปรารถนาที่จะเอาชนะเขา แต่ด้วยความที่เขาแข็งแกร่งมาก พวกเขาจึงกลัวว่าจะถูกโจมตี การโจมตีของเทพเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และความตื่นตระหนกก็ไม่สามารถหยุดได้ ส่วนผู้คนบนเกาะอิโตกามินั้น พวกเขาได้แต่ถอนหายใจด้วยความโล่งอก เพราะได้รับการปกป้องจากจักรพรรดิจึงปลอดภัยกันหมด แม้ว่าทุกคนจะตกอยู่ในอันตรายจากเหล่าเทพก็ตาม ในที่สุดประเทศเหล่านั้นก็ไม่สามารถยึดมั่นได้ และพวกเขาตัดสินใจที่จะเป็นข้ารับใช้ของเขา หลังจากความเสียหายที่เกิดจากเหล่าเทพไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาจะทนได้ และตามที่คาดไว้ในช่วงเวลาที่พวกเขาได้กลายเป็นข้ารับใช้ของเขา ฮารุก็แสดงพลังของเขา และปกป้องราษฎรทั้งหมดของเขา ฮารุได้รับการบูชาจากผู้คนในจักรวรรดิอย่างรวดเร็ว เพราะความหวาดกลัวต่อเหล่าเทพนั้น รุนแรงเกินกว่าที่คนเหล่านั้นจะรับไหว เขารู้ดีว่าการมีอยู่ของเหล่าเทพนั้นมีประโยชน์เพียงใด แม้เขาจะทำลายสิ่งอำนวยความสะดวกบางส่วน และต่อสู้กับพวกมัน แต่เขาก็ไม่คิดจะกำจัดพวกมัน เพราะหากไม่มีศัตรูโลกก็ไม่สามารถก้าวหน้า และเขาก็ไม่สามารถพิชิตโลกได้ หากมีใครถามว่าใครตื่นเต้นกับจักรวรรดิแห่งนี้มากที่สุด ก็ต้องตอบว่าเซมิรามิดแน่นอน เซมิรามิดเป็นราชินีแต่เมื่อเทียบกับอาณาจักรของฮารุแล้ว ขนาดอาณาจักรของเธอถือว่าเล็กเกินไป ฮารุเมื่อไหร่เธอจะได้อาณาจักรของฉันด้วยล่ะ เซมิรามิดถามด้วยท่าทีเจ้าชู้ รอก่อนนะ กว่าฉันจะไปถึงอินเดียตะวันออกกลางมันไกลจากบ้านเรามากเลย ฮารุพูดแต่แล้วเขาก็ถามโคฮารุอยู่ไหน คาซุกะโนะโคฮารุเป็นลูกสาวของเขาและเซมิรามิในโลกนี้ เธอน่าจะเล่นกับเรนะกับโมเอกินะ ฉันได้ยินมาว่าพวกเขาจะย้อนเวลากลับไปจับสัตว์ประหลาดที่เธอเคยสู้ด้วยในอดีต เซมิรามิดพูดขณะนอนลงบนหน้าอกสามีอย่างเกียจคร้าน ฮารุคิดถึงสัตว์ประหลาดที่เขาเคยต่อสู้ด้วยในอดีตเมื่อเขาได้พบกับนางนิสะลูกสาวในอนาคตของเขาในช่วงมัธยมปลาย ส่วนโมเอกิที่เซมิรามิดพูดถึงก่อนหน้านี้ เธอเป็นลูกสาวของเขากับอาซากิ ฮารุมีผู้หญิงหลายคนในโลกนี้ แต่ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้มากนัก เพราะท้ายที่สุดแล้วเขาก็เป็นจักรพรรดิของอาณาจักรที่ใหญ่ที่สุดในโลกนี้ และในประวัติศาสตร์ด้วยซ้ำ ขณะที่ฮารุและเซมิรามิดกำลังหยอกล้อกัน จู่ๆประตูก็เปิดออก พ่อ เซมิรามิดมาม่า ฮารุและเซมิรามิดหยุดทันทีและมองไปที่ลูกสาวคนหนึ่งของเขา ซึ่งกระโดดเข้ามาหาพวกเขาอย่างมีความสุข เซมิรามิรีบแสดงสีหน้าไม่พอใจและถามว่า ฟูมิทำไมเธอไม่อยู่กับแม่ล่ะ เธอคิดที่จะทำอีกครั้ง แต่ลูกสาวโง่ๆของมิโมริและฮารุคนนี้ แม่บอกว่าให้รบกวนพวกเธอสองคน ถ้าพวกเธอหยอกล้อกัน ฟูมิพูดพร้อมกับยิ้ม แล้วมีอะไรเหรอ ฮารุถามด้วยความอยากรู้ พ่อแผนการสร้างอาณานิคมในอวกาศกำลังจะเริ่มต้นแล้ว ฟูมิทำปากยื่น และพูดว่าแม่บอกให้เธอมาช่วย ฮารุกลอกตาพลางคิดว่ามิโมริอยากโดนลงโทษ โอเคโอเค เดี๋ยวฉันนาทีหลังเธอกลับไปก่อนเถอะพ่อมีธุระสำคัญต้องทำ ฟูมิมองพ่อด้วยความสงสัย แต่เธอก็พยักหน้าก่อนจะมองไปที่เซมิรามิดซึ่งยิ้มอย่างพึงพอใจก่อนจะหน้าแดงแล้ววิ่งหนีไป เธอรู้ว่าพ่อกับแม่ของเซมิรามิดต้องการทำอะไร แต่เธอจะทำอย่างไรได้ล่ะ ฉันควรแอบฟังไหมฟูมิคิดขณะที่ฟูมิดินออกมาและปิดประตู เซมิรามิดก็พูดขึ้นมาทันทีว่าฮารุ อืม เร็วหรือช้าคุณอาจจะโดนลูกสาวกินก็ได้ เอาล่ะ เธอวางแผนจะไปอาณานิคมอวกาศตอนนี้เลยไหม เซมิรามิดถามด้วยความตื่นเต้น เธอเริ่มคิดว่าโลกมันเล็กเกินไป และเมื่อพิจารณาว่าพวกมันสามารถมีชีวิตอยู่ได้นานขนาดนี้ การตั้งอาณานิคมในอวกาศจะดีกว่าไหม เซมิรามิดเกิดความอยากรู้เกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างอวกาศและโลก ไม่ใช่ตอนนี้ แต่ฉันวางแผนจะทำอย่างไรก็ตาม ฮารุได้ตัดสินใจที่จะครอบครองโลกนี้ เพื่อที่อวกาศจะได้ไม่หลุดลอยไปจากเขา อย่างไรก็ตามเขาสามารถกังวลเรื่องนี้ได้ในภายหลัง เพราะมีบางอย่างที่เขาต้องทำ มาทำอีกอันเถอะ ฮารุกล่าว โอเค เซมิรามิศบยักหน้าพร้อมรอยยิ้ม ฮารุและเซมิรามิดกำลังสร้างชีวิตใหม่ แต่ก่อนหน้านั้นเขาจะลงโทษลูกสาวเกเรที่พยายามแอบดูกิจกรรมส่วนตัวของพ่อแม่ของพวกเขา ตอนที่ สองพันสองร้อยสี่ โลกของคุโรเนโกะหลายปีผ่านไปในโลกของคุโรเนโกะ คุโรเนโกะระมัดระวังเรื่องราวความรักของเธอมาโดยตลอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกของเธอเอง เพราะเธอถูกปฏิเสธและกลายเป็นผู้แพ้ที่ถูกตัวเอกหลักในโลกของเธอไล่ออก อย่างไรก็ตามไม่ต้องกังวลไป เพราะถึงแม้เธอจะรู้จักตัวเอกหลักในโลกของเธอดี แต่ด้วยความที่เธอเป็นเพื่อนกับน้องสาวของตัวเอกหลัก เธอจึงไม่ตกหลุมรักผู้ชายคนนั้น ความสัมพันธ์ของคุโรเนโกะกับเคียวสุเกะโคซากะเป็นเพียงความสัมพันธ์ธรรมดาธรรมดา พวกเขาไม่ได้ใกล้หรือไกลเลย มันอาจจะดูแปลก แต่ก็ไม่ได้แปลกไปเสียทีเดียว เพราะมีคนคนหนึ่งที่คอยรบกวนฮาเร็มของเคียวสุเกะกุซากะทั้งหมด เคียวสุเกะโคซากะไม่สามารถเอาชนะใจนางเอกส่วนใหญ่ได้ เพียงเพราะว่าพวกเธอส่วนใหญ่ตกหลุมรักคนอื่น คู่ฮารุนี่เธอจะทำให้รูรินี่ท้องอีกกี่ครั้งกัน ฮินาตะโกโคะมองพี่เขยที่กำลังเล่นกับลูกคนแรกและคนที่สองในห้องนั่งเล่น ถึงอย่างนั้นไม่ว่าเธอจะเห็นกี่ครั้ง เธอก็รู้สึกว่าฮารุเป็นพ่อที่ดีจริงๆ เมื่อพิจารณาจากฝีมือการดูแลลูกๆของเขา ลูกๆของเขาไม่ได้ร้องไห้เลย พวกเขาเพียงแค่นอนหลับอยู่ในอ้อมแขนของเขา คุณถามฉันอย่างนั้นเหรอ ฮารุมองน้องสะใภ้ตัวน้อยของเขาอย่างหมดหนทางแล้วพูดว่า ทำไมคุณไม่ถามพี่สาวของคุณล่ะ เอ๊ะ รูริเนะเองเหรอที่อยากมีลูกเยอะขนาดนี้ ฮินาตะถึงกับอึ้งไป เธอพูดถึงฉันเรื่องอะไรคุโรเนโกะชื่อจริงคือรูริโกโคเดินเข้าไปหาสามีและน้องสาวด้วยความสงสัย หลังจากแต่งงานกับฮารุเธอเปลี่ยนนามสกุลเป็นคาซุกาโนะรูริ อาจเป็นเรื่องน่าประหลาดใจเนื่องจากคุโรเนโกะตัดสินใจแต่งงานกับฮารุซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะคนเลวทราม ให้เป็นสามีของเธอ แต่โดยส่วนตัวแล้วเธอไม่ได้ออกเดทกับเขาเลย และยังรักเขาด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเธอมักวาดมังงะ บี แอล ที่มีตัวละครของเขาอยู่ในหนังสือด้วย หากคุโรเนโกะไม่ได้สังเกตเขาบ่อยขนาดนี้ เธอคงไม่มีทางผลิตหนังสือฉบับสมบูรณ์แบบเช่นนี้ได้ คุโรเนโกะยังรู้ว่าฮารุเป็นพ่อที่ดีและยังเป็นสามีที่ดี โดยเฉพาะเวลากลางคืน ดังนั้นเธอจึงมักจะขอให้เขาระบายความรู้สึกนั้นออกมาในใจเธอโดยไม่รู้ตัว และขอให้เขามีลูกอีกครั้ง แม้ว่าลูกชายคนแรกและคนที่สองของเธอจะอายุอยู่ปีที่สองและปีแรกแล้วก็ตาม กล่าวอีกนัยหนึ่งความรวดเร็วในการมีลูกของพวกเขานั้นมากขึ้นเนื่องจากพวกเขาสร้างลูกได้คนละหนึ่งคนทุกปี พ่อแม่ของคุโรเนโกะรักปู่ย่าตายายของพวกเขา แม้จะคิดว่าพวกเขาเป็นผู้ชายทั้งหมด แต่พี่สาวน้องสาวของเธอกลับมีความรู้สึกที่หลากหลาย ถ้าเป็นลูกก็ไม่ต้องกังวลไปนี่จะเป็นลูกคนสุดท้ายของเราแล้ว คุโรเนโกะพูดพร้อมรอยยิ้มพลางลูบท้องตัวเอง เธอกำลังตั้งครรภ์อีกครั้ง และครั้งนี้พวกเขากำลังจะมีลูกสาว ฉันเห็นแล้ว ฮินาตะพยักหน้าและมองดูพวกเขาสองคนอย่างครุ่นคิด ในขณะที่อยู่ในโลกนี้ตามที่คาดไว้ฮารุไม่สามารถควบคุมร่างกายส่วนล่างของเขาได้ และเขายังเอื้อมมือไปที่นางเอกคนอื่นๆ ที่ควรจะตกหลุมรักตัวเอกหลักในโลกนี้ด้วย ไม่เพียงแต่คุโรเนโกะเท่านั้น แต่ฮารุยังได้ตัวเอกอย่างซาโอริ มากิชิมะ เซซึนะเฟสไอโอริ อายาซารากากิ คิริโนะ กุซากะ และตัวละครอื่นๆ อีกมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีตัวละครเอกจากเรื่องราวของเอโรมังกาอยู่ในโลกนี้อีกมากมาย ฮารุโลภร่างกายของพวกเขามาก เขาจึงกินพวกมันจนหมดถึงอย่างนั้น เขาก็ไม่มีทางพูดเรื่องนี้ต่อหน้าพี่สะใภ้ได้เลย ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกได้ว่าลูกชายคนที่สองของเขากำลังอยากจะฉี่ เจ้าตัวเล็กนี่ต้องฉี่ฉันจะช่วยเขาก่อน ขายลูกชายคนแรกให้คุโรเนโกะก่อนจะเข้าห้องน้ำ คุโรเนโกะกอดลูกชายไว้โดยไม่รู้ตัว แล้วลูบหัวเจ้าตัวน้อยคนนี้ เบาๆเธอมองเจ้าตัวน้อยแล้วสงสัยว่าเจ้าตัวน้อยนี้จะกลายเป็นตัวเอกในฮาเร็มในอนาคตหรือไม่ เธอจึงหันไปมองน้องสาวแล้วพูดว่าไม่ ฉันไม่ได้พูดอะไรเลย ฮินาตะพูดไม่ออก ฉันรู้นะ ว่าเธออยากทำอะไร แต่มันจะรู้สึกอึดอัดถ้าฉันปล่อยให้น้องสาวของฉันเป็นผู้หญิงของเขาด้วย มันคนละเรื่องกับผู้หญิงคนอื่น แต่ถ้าเป็นน้องสาวของเขา มันก็คนละเรื่อง หลังจากน้องสาวของเธอแล้ว ฮารุอาจจะได้น้องสาวอีกคนของเขา และอาจจะรวมถึงแม่ของเธอด้วย คุโรเนโกะจะยอมให้เป็นเช่นนั้นได้อย่างไร ถึงอย่างนั้น คุโรเนโกะก็เข้าใจความรู้สึกของน้องสาวเป็นอย่างดี เพราะในโลกนี้ไม่มีผู้ชายคนไหนจะดีไปกว่าสามีของเธออีกแล้ว และเมื่อใดก็ตามที่เห็นผู้ชายคนอื่นนอกจากฮารุ พวกเขาก็จะรู้สึกว่าผู้ชายคนนั้นน่าเบื่อ อย่างไรก็ตามมันเป็นเรื่องที่น่าอิจฉา เพราะสามีของเธอคือผู้ชายที่หล่อที่สุดในจักรวาล ส่วนความสามารถของเขาในด้านนั้นก็ไม่ต้องพูดใช่ไหมครับ ไม่เพียงแต่คุโรเนโกะเท่านั้น แต่ผู้หญิงคนอื่นๆในโลกอื่นๆก็คลั่งไคล้เขาเช่นกัน คุโรเนโกะรู้ว่าฮารุอาจจะไม่ซื่อสัตย์กับผู้หญิงคนหนึ่ง แต่เธอก็รู้สึกว่าไม่เป็นไร เพราะแบบนั้นมันทำให้เขารู้สึกถึงความไม่สมบูรณ์แบบ ถึงอย่างนั้นเธอก็ได้ยินมาว่าเขาเป็นสามีที่สมบูรณ์แบบในอีกโลกหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขามีภรรยาเพียงคนเดียวในโลกนั้น แต่เธอก็ไม่ได้คิดมาก เพราะเธอพอใจกับชีวิตของตัวเองแล้ว หากมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุโรเนโกะรู้สึกไม่พอใจ นั่นอาจเป็นเพราะว่าเธอไม่แข็งแกร่งพอ แต่ตอนนี้มันก็ไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว เพราะสามีของเธอแข็งแกร่งกว่า ในขณะที่คุโรเนโกะและฮินาตะคุยกัน ฮารุก็กลับมาพร้อมกับลูกคนที่สองของเขา ก่อนที่พวกเขาจะได้ยินเสียงกระดิ่ง ฮารุและคุโรเนโกะมาที่บ้านแต่ฮินาตะไม่รู้ ฉันจะไปเปิดประตู ฮินาตะพูดแล้วจากไป ฮารุนั่งลงข้างภรรยาแล้วพูดว่า รู้สึกแปลกๆนะ เวลาที่คุณพูดว่าน้องสาวของคุณจะมาเป็นของฉันหรือเปล่า คุโรเนโกะหรี่ตาลงแล้วคว้าอวัยวะเพศของสามี ฉันควรใช้นิ้วเหนียวเหนียวแยกอวัยวะเพศของเธอออกจากร่างกายเธอดีไหม ฉันจะเก็บอวัยวะเพศนั้นไว้กับตัวฉันหนึ่งสัปดาห์ ริมฝีปากของฮารุกระตุกและเขาคิดว่าภรรยาของเขานั้นไร้ความปราณี ในขณะที่พวกเขากำลังคุยกันถึงฮินาตะ เด็กสาวที่พวกเขากำลังพูดถึงการกลับมา และการแสดงออกของเธอค่อนข้างซับซ้อนเมื่อเธอจากไป ก็มีผู้หญิงหลายคนมาที่บ้านของเขา และเช่นเดียวกับคุโรเนโกะ พวกเธอแต่ละคนก็มีชีวิตอยู่ในท้องของพวกเธอ โอ้พระเจ้า ฮารุคิดว่าเขาเป็นคนเลวจริงๆ แต่ในขณะที่ชีวิตของเขาในโลกนี้จะน่าพอใจ มีสิ่งหนึ่งที่เขาจำเป็นต้องทำในโลกเดิมของเขา ถึงเวลาแล้วบทที่ สองพันสองร้อยห้า ภารกิจต่อไป แม้ว่าหลายปีจะผ่านไปในโลกอื่นๆ แต่ในโลกดั้งเดิมของเขามีเวลาผ่านไปเพียงไม่กี่ปีเท่านั้น สองปีหลังจากที่เขาสำเร็จการศึกษา และในขณะที่โซระและเมงุมิอัมลอไม้หันอากาศงอ จะเข้ามหาวิทยาลัย มีสิ่งหนึ่งที่พวกเขากำลังจะทำ การแต่งงาน ใช่ ฮารุจะแต่งงานกับผู้หญิงของเขาทุกคน ถึงอย่างนั้นกระบวนการนี้ก็ค่อนข้างยุ่งยาก เพราะมีผู้หญิงของเขาอยู่มากมาย เขาจึงจัดกลุ่มขึ้นมา และกลุ่มแรกที่เขาจะแต่งงานด้วยคือ คิราริ อุตาฮะ เมงุมิโซระ และเอรินะ พวกเธอทั้งห้าคนจะแต่งงานกับเขาก่อนคนอื่นๆ เพราะพวกเธอก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรมาก การแต่งงานจะจัดขึ้นที่เกาะลานาอิ ซึ่งเป็นเกาะส่วนตัวที่เขาซื้อไว้เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา ฮารุอยู่ในห้องรออีเวนต์เริ่มแต่เขาไม่ได้อยู่ที่นี่คนเดียว แถมยังมีคนมาพาเขาเข้าไปในห้องนี้ด้วย ถ้าเป็นปกติฮารุคงจะมากับผู้หญิงคนอื่นๆ ที่เขายังไม่ได้แต่งงานด้วย และอาจจะมีคนสองคนมารวมตัวกันในห้องนี้เพื่อนัดพบกันลับๆก่อน แต่งงานแต่ครั้งนี้ต่างออกไป เพราะเขาไม่ได้มากับผู้หญิงคนเดียวหรือกลุ่มผู้หญิง แต่เขามากับคนที่อยากอยู่ด้วยตลอดไป เราจะแต่งงานกันเร็วๆนี้ โซระรู้สึกตื้นตันใจเมื่อคิดว่าพวกเขากำลังจะได้เป็นสามีภรรยากันในเร็วๆนี้ไม่ใช่ เพราะปิดบังหรือแอบทำลับๆ แต่กลับกลายเป็นว่าทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกันอย่างเป็นทางการต่อหน้าทุกคน โดยไม่รู้สึกละอายหรือเกรงกลัวอคติของสังคม อย่างที่สัญญาไว้ใช่ไหม ฉันจะแต่งงานกับเธอฮารุมองโซระที่นั่งอยู่บนตักเขาด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน เขาเห็นว่าวันนี้เธอสวยมาก และเขาก็แค่อยากจะผลักเธอเบาๆ โซระสวมชุดแต่งงานสีขาวพร้อมการแต่งหน้าที่สวยงามทำให้เธอมีเสน่ห์มากขึ้น ถ้าหากว่ามีนางฟ้าอยู่ในโลกนี้โซระก็คงจะเป็นนางฟ้าคนนั้นอย่างไม่ต้องสงสัย โซรายิ้มและจูบแก้มฮารุโดยไม่ลังเล เดี๋ยวนะ ฉันพอใจกับจูบนี้นะ แต่ลิปสติกของคุณอาจติดแก้มฉันก็ได้ ฮารุพูดไม่ออก งั้นก็ให้ฉันอีกครั้งสิ โซระพูดด้วยน้ำเสียงเอาแต่ใจเธออยากให้พี่ชายเอาใจเธอ โอเค งั้นฉันไม่ต้องกังวลอีกแล้ว จากนั้นฮารุก็จูบริมฝีปากของโซระโดยไม่ลังเล และเขายังอยากจะถอดกางเกงชั้นในของเธอออก โดยไม่ถอดชุดคลุมออกแต่แล้วก็มีคนเข้ามา การแต่งงานกำลังจะเริ่มต้นแต่คุณกลับทำอะไรแบบนี้ แม้ว่าเธอจะดูเหมือนบ่นแต่เสียงของเธอกลับจืดชืดมาก ฮารุกับโซระรู้สึกเขินอายและพวกเขาก็รีบจัดเสื้อผ้าของตน เมงุมิ สอง เอ็กซ์ เมงุมิถอนหายใจ แต่เธอก็นั่งบนตักของฮารุด้วย ฮารุและโซระยิ้มพร้อมกัน และทั้งสามคนก็กอดกันในตอนแรกมีเพียงสามคน แต่ค่อยๆเติบโตขึ้นและมีน้องสาวมากมาย เมงุมิและโซระถอนหายใจยาวออกมาอย่างใดอย่างหนึ่ง และมองไปที่สามีในอนาคตของพวกเขา เขาเริ่มต้นที่จะเป็นนักเขียนนวนิยาย แต่ด้วยความเร็วที่ไม่มีใครคาดคิด เขาก็กลายมาเป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลก เมงุมิและโซระกลายเป็นผู้ใหญ่แล้ว ดังนั้นพวกเขาจึงเข้าใจดีว่าธุรกิจของเขาน่าทึ่งแค่ไหน และตัวเขาเองก็น่าทึ่งเช่นกัน อย่างไรก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นจากหนังสือเล่มแรกที่เขาเขียน เอาเจ้านั่นมาด้วยเหรอ ฮารุมองไลท์โนเวลเล่มแรกของเขาด้วยสีหน้าแปลกๆ เมื่อนึกย้อนกลับไปมันอาจกลายเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์อันมืดมนของเขา เมื่อพิจารณาจากเนื้อหาของนิยาย ทำไมสีหน้าแบบนั้นล่ะ โซระทำปากยื่นขณะกอดนิยายไว้นิยายเรื่องนี้ดีเลยนะ รู้ไหม ใช่ตอนจบนี้คาดไม่ถึงเลยแล้ว คุณก็เขียนสรีระและอารมณ์ของตัวละครออกมาได้ดีมาก เมงุมิพูดพลางพยักหน้าเห็นด้วยกับคำพูดของโซระสมกับที่คาดหวังไว้สำหรับตัวเอกฮาเร็ม ฮารุโซระและเมงุมิคิดว่าฮารุสามารถแต่งงานกับสาวๆทุกคนได้ เพราะเขาเคยเป็นนักเขียนนิยายแนวไลท์โนเวลมาก่อน ในตอนนี้อาชีพของเขาเปลี่ยนไปและเขาได้กลายเป็นเจ้าพ่อ ขอฉันอ่านอีกครั้งฮารุไม่ได้อ่านหนังสือของเขามาสักพักแล้ว แม้ว่าจะยุ่งมากก็ตาม นี่เมงุมิยื่นหนังสือให้โดยไม่ลังเลฮารุอ่านหนังสือของเขาและค่อยๆเข้าใจว่าทุกอย่างอาจเริ่มต้นจากหนังสือเล่มนี้ เขาเริ่มต้นหนังสือเล่มนี้เพราะเงิน แต่หนังสือเล่มนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของความปรารถนาอันแรงกล้าที่สุดของเขาเช่นกัน ความปรารถนาที่จะแต่งงานกับโซระซึ่งในอดีตเคยเป็นที่รู้จักในฐานะน้องสาวของเขา อย่างไรก็ตามอาจเป็นเพราะประวัติศาสตร์หรือเพราะว่าเขาเป็นผู้ที่กลับชาติมาเกิดในโลกนี้ จึงทำให้พวกเขากลายเป็นพี่น้องต่างมารดาแทนที่จะเป็นพี่น้องจริงๆถ้าโซระเป็นน้องสาวของฉันจริงๆ ฉันจะแต่งงานกับเธอไหมฮารุคิด แต่บางทีเมื่อพิจารณาจากความเลวของเขาแล้ว เขาอาจจะแต่งงานกับน้องสาวของเขาจริงๆก็ได้ เธอกำลังคิดอะไรอยู่ โซระถาม เพราะเธอเห็นว่าฮารุกำลังคิดอะไรแปลกๆ ใช่คุณกำลังคิดอะไรอยู่ เมงุมิถามด้วยความอยากรู้ ฮารุวางหนังสือไว้ที่ด้านข้างจากนั้นกอดพวกเขาทั้งสองอย่างอ่อนโยน และพูดว่าฉันแค่คิดว่าฉันโชคดีแค่ไหนที่ได้แต่งงานกับพวกคุณทั้งสองคน ฮารุ สอง เอ็กซ์ เมงุมิ และโซราน่าแดง และกอดเข่าแน่นทั้งสามคนกอด และจูบกัน และพูดตรงๆว่าถ้าหากการแต่งงานของพวกเขาจะไม่เริ่มต้นในเร็วๆนี้ พวกเขาก็คงจะทำมันทันที แต่ก็ยังมีคนมารบกวนอีกเฮงานแต่งกำลังจะเริ่มแล้ว เตรียมตัวไว้ให้ดี เอริน่าอิจฉาสุดๆ ใช่ พวกเราตามหาคุณมาตลอด แต่คุณอยู่ที่นี่ อุตะฮะพูดพร้อมกับถอนหายใจ คิราริไม่ได้พูดอะไรมากนัก และเข้าร่วมกับพวกเขาโดยกอดกัน เอรินะและอุตะฮะมองหน้ากันก่อนที่จะเข้าร่วมและกอดกัน ถ้าเป็นคนอื่นคงลำบากใจกับผู้หญิงถึงห้าคน แต่กับฮารุนี่แตกต่างออกไป เพราะเขาสามารถจัดการพวกเธอได้ไม่ว่าผู้หญิงจะเยอะขนาดไหนก็ตาม งานแต่งงานกำลังจะเริ่มเร็วๆนี้ออกไปกันเถอะ ฮารุพูดขึ้นอย่างกระทันหัน ใช่ ห้า เอ็กซ์ พวกเขาคิดจะยุติการแต่งงานโดยเร็วที่สุด เพื่อที่พวกเขาจะได้เข้าสู่สนามรบได้ทันที พวกเขายืนขึ้นพร้อมกันและเก็บเสื้อผ้าของตนให้เรียบร้อย ฮารุกำลังช่วยพวกเขาอยู่ แต่ทันใดนั้นสมาร์ทโฟนของเขาก็สั่น ริมฝีปากของเขากระตุกเขาหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาก่อน จะถอนหายใจออกมา เขาเปิดแชทกลุ่มแล้วรีบพิมพ์ข้อความ ฮารุ ฉันจะแต่งงานแล้วมีใครรับภารกิจนี้ได้ไหม ไม่มีทางที่เขาจะจัดการภารกิจนี้ได้ เนื่องจากเขาจะต้องแต่งงาน คุโรเนโกะ คุณไม่ต้องกังวลนะ พวกเรารอคุณได้ ฉันจะเป็นคนทำภารกิจนี้เหรอ ฮารุพูดไม่ออก แต่สุดท้ายเขาก็ไม่สนใจจำนวนคำตอบที่ได้รับในแชทกลุ่ม เขาเก็บสมาร์ทโฟนกลับเข้ากระเป๋า ก่อนจะมองไปที่ภรรยาในอนาคตทั้ง ห้า คน ไปกันเถอะที่รัก โซระ เมงุมิ อุตะฮะ เอรินะ และคิราริยิ้ม และพยักหน้าเนื่องจากพวกเธอแทบรอไม่ไหวที่จะได้เป็นภรรยาของเขา ใช่ ห้า เอ็กซ์ พวกเขาเดินออกไปด้วยกัน โดยทิ้งหนังสือเล่มเดียวที่วางอยู่บนโซฟา หนังสือเล่มนี้ไม่ได้ปิดแต่เปิดออกมาให้เห็นหน้าสุดท้ายของหนังสือ ดังนั้นทั้งพี่สาวและพี่ชายจึงตัดสินใจที่จะกลายเป็นคนรักกัน ฮารุคิดถึงประโยคที่เขียนไว้ในหนังสือ และคิดว่าเขาอาจต้องเปลี่ยนมันให้เป็นภรรยาและสามีแทนที่จะเป็นคนรักในอนาคต แต่ตอนนี้เขาจะแต่งงานกับน้องสาวตัวน้อยของเขาจริงๆ ดังนั้นทั้งพี่สาวและพี่ชายจึงตัดสินใจที่จะเป็นสามีภรรยากัน ฮารุถอนหายใจยาวขณะที่เขาบีบสันจมูกของตัวเอง เพราะรู้สึกเหนื่อย แต่ทันใดนั้นประตูห้องของเขาก็เปิดออก และมีคนกระโดดขึ้นมาบนตักของเขา พ่อ ไปเล่นกันเถอะ ฮารุจ้องมองลูกสาวอย่างหมดหนทาง จากนั้นก็ปิดหน้าจอเสมือนจริง โดยไม่ลังเล เพราะเขาไม่อยากให้ลูกสาวอ่านนวนิยายของเขา โอเค โอเค ออกไปเล่นกันเถอะ ฮารุอุ้มลูกสาวแล้วเดินออกจากห้องไป นิยายของเขาอาจจะจบแล้ว แต่เขาคิดว่าจะเขียนภาคแยกต่อแต่สุดท้ายแล้ว นิยายของเขาก็จบลงแล้ว อย่างไรก็ตามชีวิตของเขากับผู้หญิงและลูกๆของเขาจะดำเนินต่อไปตั้งแต่ตอนนี้และในอนาคต จบบันทึกจากผู้แต่งเมื่อมีจุดเริ่มต้น ก็ย่อมมีจุดสิ้นสุดเช่นกัน ขอบคุณที่คอยสนับสนุนฉันมาตลอดหลายปีรักทุกคนนะคะ การเดินทางนั้นเต็มไปด้วยความยากลำบากบางครั้งฉันก็ขี้เกียจและบางครั้งฉันก็มีชีวิตชีวา อย่างไรก็ตามการเดินทางในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาก็ได้สิ้นสุดลงแล้ว ขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับการสนับสนุนฉันในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาสำหรับแผนของฉัน หลังจากนี้ฉันจะมุ่งเน้นไปที่ฉันปฏิเสธที่จะกลายเป็นคนเลวในโตเกียวนอกจากนี้ฉันยังเคยเขียนหนังสือเล่มใหม่มาก่อน ชื่อหนังสือว่าการกลายเป็นคนเลวมันผิดหรือเปล่า ถึงจะเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยตื่นเต้นสักเท่าไหร่ แต่ฉันก็อยากจะพูดแค่นี้แหละ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งจากผู้เขียนที่น่ารักของคุณอากิคังสี่สิบ